สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเดินหน้าสร้างถนนเลียบชายฝั่งทะเลตามโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทยหรือที่เรียกว่า ไทยแลนด์ริเวียร่า อีกจำนวน สี่ โครงการ เพื่อเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมาได้ดำเนินการแล้ว สามสิบ โครงการครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง พร้อมระบุว่ามีแผนที่จะก่อสร้างถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกจำนวน หก โครงการ รวมระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่า กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ในโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทยอย่างยั่งยืน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันโดยได้ก่อสร้างไปแล้วจำนวน สามสิบ โครงการ รวมระยะทาง สามร้อยสามสิบสองจุดเก้าเก้าแปด กิโลเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างจำนวน สอง โครงการ รวมระยะทาง สี่สิบแปดจุดหนึ่งห้าแปด กิโลเมตร ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่ หนึ่ง ถนนทางหลวงชนบทสายแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึงบ้านโพแบะ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบจุดเจ็ดแปดศูนย์ ล้านบาท สอง ถนนทางหลวงชนบท สายแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งเก้าแปด ถึงเทศบาลปากน้ำหลังสวน อำเภอทุ่งตะโก หลังสวนจังหวัดชุมพร คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่เจ็ดแปด ล้านบาท ส่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมทางหลวงชนบทได้เสนอของงบประมาณที่จะดำเนินการก่อสร้างถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้จำนวน สี่ โครงการ ระยะทางรวม สามสิบสองจุดเก้าเก้าหนึ่ง กิโลเมตรงบประมาณ ส องร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่สี่ ล้านบาท ดังนี้ หนึ่ง ถนนทางหลวงชนบทสายบ้านหนองบัว ถึงบ้านเขากะโหลก อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระยะทาง สองจุดเก้าเจ็ดเก้า กิโลเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง สามสิบสี่จุดแปดหกศูนย์ ล้านบาท สอง ถนนทางหลวงชนบทสายกองบิน ห้าสิบสาม ถึงบ้านคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระยะทาง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด กิโลเมตรงบประมาณในการก่อสร้าง สิบแปดจุดเก้าสามสี่ ล้านบาท สาม ถนนทางหลวงชนบทสายแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สาม กมที่ สิบสี่บวกสามห้าศูนย์ ถึงบ้านท้องเกรง อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ระยะทาง เก้าจุดศูนย์แปดห้า กิโลเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง หกสิบเก้าจุดหนึ่งแปดแปด ล้านบาท และ สี่ ถนนทางหลวงชนบทสายแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สอง กมที่ สิบสามบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึงบ้านแหลมสันติ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ระยะทาง สิบเก้าจุดแปดห้าศูนย์ กิโลเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหกสอง ล้านบาท อย่างไรก็ตาม กรมทางหลวงชนบทมีแผนที่จะก่อสร้าง ถนนเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกจำนวน หก โครงการ รวมระยะทาง หนึ่งร้อยจุดสี่สองแปด กิโลเมตร โดยจะเสนอของงบประมาณในปีต่อๆไป สำหรับโครงการโครงข่ายถนนเลียบชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทย หรือที่เรียกว่าริเวียร่านี้ เป็นเส้นทางเชื่อมโยงภาคกลางตอนล่าง ต่อเนื่องไปยังภาคใต้ตอนบน โดยเฉพาะด้านตะวันตกของอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง มีทัศนียภาพที่สวยงาม และมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ดังนั้นหากโครงการนี้แล้วเสร็จ ก็จะเป็นโครงข่ายเส้นทางการท่องเที่ยว เป็นถนนสำหรับการท่องเที่ยวระดับสากลอย่างยั่งยืน แล้วก็จะช่วยส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลแห่งใหม่ และจะช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับคนในพื้นที่ และประเทศชาติได้อย่างมหาศาลครับ